เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีกรรมการคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค ก็ก่อนที่จะแนะนำตัวนะครับผมขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในบริษัท S&J Company นะครับที่ให้โอกาสนะครับในการแสดงเจตจำนงนะครับต่อการสมัครงานเข้ามาในตำแหน่งหน้าที่ Project Manager ของบริษัทนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ปัจจุบันนะครับผมชื่อนายวิชาญชมประเสริฐนะครับผมอายุ 26 ปีนะครับจบการศึกษาจากชั้นปริญญาตรีนะครับผมนะสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์และสารสนเทศนะครับคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะฮะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับผมด้วยเกรดเฉลี่ย 2.5 นะครับก็ต้องมาเท้าความกันนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะ เข้าสู่ประเด็นหลักนะครับผมคือแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะมาตัดสินใจเข้ามาศึกษาในคณะนี้นะครับผมหรือว่าภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเนี่ยคือตัวผมเองนะครับผมมีความสนใจเกี่ยวกับเกมนะครับหรือว่า e-sport นะฮะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย e-sport เนี่ยยังไม่ได้บูมนะครับหรือว่า เติบโตเท่าทุกวันนี้นะครับผมตัวผมเองตอนที่ก่อนจะมาสมัครภาควิชานี้เนี่ยเคยไปดู ตัวของหลักสูตรมานะครับผมเขาก็มี เรียกว่ามีหลักสูตรที่สอนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะสร้างเกมขึ้นมานะครับทำให้ผม สนใจนะครับแล้วก็ได้ลงทะเบียนเรียนนะครับแล้วก็เข้ามาเรียนในภาควิชานี้นะครับ โอเคฮะตอนนี้ก็ ที่ผ่านมานะครับผมก็ทำการศึกษานะครับผมตั้งใจแล้วก็ เมื่อศึกษามาถึงชั้นปีที่3นะครับผมมีโอกาสได้ไปฝึกงานนะครับที่บริษัท Next Studio นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Organize นะครับเรื่องเกมแล้วก็เป็น Organize เกี่ยวกับ e-sport นะครับผมรวมถึงการจัดการหลังบ้านนะครับเกี่ยวกับ Database ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับ Tournament e-sport นะครับทำให้ผมเนี่ยมีความสนใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ตั้งใจศึกษาทำงานลงมือทำงานจริงนะครับตั้งแต่เป็นแอดมินนะครับเป็น Organize Event นะครับเป็นนักพากย์ e-sport ก็เคยทำมาแล้วนะครับรวมถึงการ เป็น creator ของบริษัทด้วยนะครับก็เลย ตั้งใจหาความรู้มาตลอดนะครับตลอดระยะเวลาการฝึกงานนะครับผม ต่อมานะครับตอนที่ผมเรียนจบแล้วเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปทำงาน outsource ต่างๆนะครับที่ เกี่ยวกับ e-sport นะครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นนักพากย์นะครับระดับประเทศมาครั้งหนึ่งนะครับผมก็รักในการทำงานด้านนี้นะ นะครับแล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้ทราบข่าวนะครับการรับสมัครงานนะครับจากบริษัท S&J Company เนี่ยนะครับในตำแหน่ง Project Manager eSport นะครับผมซึ่งผมมีความสนใจนะครับที่จะ มาสมัครงานที่บริษัท S&J เป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าบริษัท S&J เนี่ยเป็นบริษัทที่ ทำนะครับแล้วก็มีชื่อเสียงในด้าน Organize Event เกี่ยวกับ e-sport นะครับแล้วก็มีผลงานระดับประเทศมากมายนะครับรวมถึงผลงาน ระดับโลกนะครับผมก็เคยจัดมาแล้วนะครับทำให้ผมเนี่ยอยากที่จะมาสมัครงานที่นี่เป็นอย่างมากนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมคิดว่าผมสามารถทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ได้ดีนะครับและมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเคยฝึกงาน ที่เกี่ยวกับ e-sport นะครับแล้วเป็นงานสายตรงมาแล้วนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์จริงมาหลายๆงานแล้วรวมถึง outsource ด้วยหลังจากที่เราเรียนจบมานะครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่ทำให้กับสมาคม e-sport นะครับที่ได้มาจาก Next Studio นะครับผมเป็นสมาคม TESF นะครับที่ เอาผมไปเป็น แอดมินคนรันงานทัวร์นาเมนต์ e-sport มาแล้วด้วยนะครับผมทำให้มีประสบการณ์ได้โดยตรงนะครับแล้วก็ ส่วนตัวเองนะครับนอกจากที่จะทำหน้าที่นะครับผมตำแหน่งนี้ในบริษัทให้ก้าวหน้าแล้วนะครับผมนะฮะยังต้องการผลักดันวงการ e-sport ด้วยนะครับไปพร้อมๆกันกับบริษัท S&J Company นะครับผมโดยตั้งใจให้ คนทั่วไปเนี่ยและคนในสังคมเนี่ยเข้าใจคำว่า e-sport นั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่เกมอย่างเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้คนในสังคม หรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยจะเข้าใจว่า e-sport มันก็คือเด็กติดเกมนะครับหรือว่า e-sport ก็คือ เป็นอะไรที่เสียเวลานะครับผมจะทำให้พวกเขารู้ว่า e-sport นั้นมันไม่ใช่แค่เกมนะครับผมแต่ว่า e-sport นั้นเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่สามารถนำมาเลี้ยงชีพได้นะครับผมโอเคครับก็ขอจบการแนะนำตัวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ